สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง คนไทยและก็คนต่างประเทศนะคะ วันนี้เอามากินแกงแค แกงแค ลำๆนะคะ มีลูกโดดน่ากลัวมาก แกงแคหมูย่างค่ะ แกงแคหมูย่าง แล้วก็มีชะอมทอดนะคะ มามามาพี่น้องมากินข้าวกันค่ะมาข้าวด้วยกันค่ะ แกงแค แกงแคทางเหนือนะคะ ใส่ ข้าวคั่วค่ะ ลูกโดดลำค่ะ แกงแคใส่ข้าวคั่วบ้านเฮา หอมดีนะคะ หอมหอม หอมข้าวคั่ว แล้วก็หอมใบ ใบชะพู บ้านเฮาฮ้องใบพูนกนะคะ คนไทย คนภาคกลางฮ้องใบชะพู ลูกโดดค่ะ อืม ลำขนาดจ้า มาเปลวพามากินของลำค่ะ มากินด้วยกันพี่น้อง ผักล้านะคะ ผักล้าคั่วใส่ไข่ <laughs> กินตอนไหนก็ล้ำเหมือนกัน ผักล้าคั่วใส่ไข่ เก็บหน้าบ้าน ผักล้าหน้าบ้าน ต้นน้อยๆเนี่ย แต่ยอดงามค่ะ ปลูกไว้หลายปีละ มากินข้าวด้วยกันครับพี่น้อง หอมแตะหอมว่าหอมข้าวคั่ว แต่พักพักไอ้ ปูนกเนี่ย บ้านเราจะหอมกว่าค่ะ ลูกโดด บ่เผ็ดนะคะมันเป็นพริกชี้ฟ้าบ่ค่อยเผ็ดเท่าใด มันเหมือน พริกขี้หนูบ้านเราเม็ดเดียวอ่ะอืมสว่าง ชะอมทอดนี่กินได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เหมือนว่าเราอ่อนยามคนเฒ่าเนาะ <laughs> กินได้ มีประโยชน์เยอะเนาะ แกงแคผักหลายๆกระลำนะคะ อันนี้ผักบ่ค่อยครบบ่ได้ไปตลาด ต้องมีบะแขว้ง บะเขือ อันนี้หมูมีนะคะแค่ถั่วฝักยาวครับ หาข้าวลำๆมากินด้วยกันค่ะพี่น้อง พริกโดดพริกโดด เม็ดงามงาม กลับไปบ้านที่ก็ให้แม่แกงกินเค เพราะว่าของชอบ <laughs> ของชอบมีหลายอย่าง <laughs> ลำขนาดค่ะ หอมทั้งใบชะพูหอมทั้ง ข้าวคั่ว แกงหอยน่าจะลำเนาะ <laughs> ใส่แกงหอยน่าจะลำ มาค่ะ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นค่ะ เปลวพากิ๋นของลำค่ะ วันนี้ลำแต๊ค่ะ ลำขนาด ของชอบเนาะ <laughs> ลำขนาดค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ติดตามน้อง ที่หื้อกำลังใจน้องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สุดท้ายแล้วค่ะ ลำลำ วันนี้กิ๋นข้าวลำแต๊ลำว่า ข้าวหมดจานเลยจ้ะ อ่า อ่า วันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ที่ติดตามน้อง กดไลค์ แล้วก็กดแชร์ ขอบคุณทุกคนนะคะ ประเทศไทยเฮาแล้วก็ต่างประเทศนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ